รับเช่าพระเครื่องของหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองนะครับ เหรียญที่เห็นอยู่นี้ครับเป็นเหรียญรุ่นแรก ปีสองห้าศูนย์สองนะครับ ของหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ กระไหลทองนะครับ กระไหลทองจะต้องแบบเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับจะเขียนว่าพระครูศรีพรหมโสภิตนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น ยันพุทธซ้อนนะครับแล้วจะมีคำว่าวัดพิกุลทองนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ ใครมีแบบนี้อยู่ที่บ้านครับลองค้นดูนะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้ผมต้องสิงห์บุรียินดีรับเช่านะครับหรือว่า ใครที่อยาก จะออกพระเครื่องรุ่นอื่นของหลวงพ่อแพรนะครับ ก็สามารถ ทักหาหรือสอบถามผมได้นะครับ ในลักษณะเหรียญนะครับนี่ค่อนข้างจะมีครับเส้นสายฝนนะครับนี่ ติด ทั่วเหรียญนะครับ ด้านหน้านี่คมชัดจริงๆนะครับนี่ หลิวจีวรพวกนี้ครับ ต้องติดคมนะครับ เห็นไหมครับนี่ เส้นสายฝนใครมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่าครับ